สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Hole in the Wall นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะหลบกำแพงนะครับ ก็คือเกมนี้จะคล้ายๆกับกำแพงซ่า ไม่ใช่กำแพง ไม่ใช่คล้ายๆดิ ใช่เลย ไม่ไม่เหมือน ไม่คล้าย ไม่คล้าย เหมือนเลย ก็คือวิธีการเล่นก็เหมือน อ่ะ นี่ครับทุกคนวิธีการเล่นจะมีรูปที่มันมีช่อง และเราก็ พอมันมาปุ๊บเราต้องหลบให้ได้ ใครหลบไม่ได้ก็จะตกน้ำ แล้วผมเป็นสีอะไรอ่ะ ผมเป็นทีมสีอะไร อ๋อทีมสีแดง ดูตรงนี้ก็ได้ ต่อไปใคร เป็นระดับ easy เหรอ easy จริงเหรอ เฮ้ย มันจะเดินมันจะ ฮะ ฮะ โหทีมผมมีประมาณสิบแล้วอะ เพื่อนเล่นลูกบอลอย่างสนุก คือมันจะสุ่มใช่ไหมว่าใครจะได้อะไร โอเค ฮึบ ได้ไหม โอ้ อันนี้ก็ง่ายเลยแค่อยู่ตรงกลางเนี่ย เคลียร์โอ้โห สีฟ้า สีฟ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ แล้วชุดหายไปไหน ผมไปเข้าสองรอบเหรอ โอเค ใส่เสื้อเรียบร้อย เคลียร์โอ้โห สีฟ้า จะชนะแล้วว่ะ เทคสอง เฮ้ย โอ้โห กระโดดมามั้ง เฮ้ย มันมีท่าด้วย อ๋อ นี่ กระโดด กระโดด ฮึบ เฮ้ย ผมผิดคนเดียว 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 เพื่อนไม่ผิดเลย ผมผิด เพราะว่าผมกระโดดแล้วก็มันก็แบบ อ้าว ติด ติด โอ้โห คือบอกเลยว่านี้ง่ายมาก จำได้ว่าเหมือนมันเหมือนจะมีท่าแบบนอน ฮะ ท่านอน ท่านอนนี่ก็ สะบัดไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห จมน้ำเลยคนนี้ คนนี้จมน้ำเลยเมื่อกี้เห็น สีแดง ผม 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 ผมเป็น ผมเป็น ผมต้องไป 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 ผมต้อง โซโล่ออกเป็นรอบโซโล่นี่ hard hard จริง มันต้องทำท่าอะไรอ่ะ เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้เหมือนได้ แต่ว่าทำไมตกอ่ะ สงสัยว่าทำไมตกเมื่อกี้ ผม ผม ผมยังไม่เคยเล่นเลย ใคร โอ้โห ผู้หญิงคนนี้จะเข้าไปในปาก not clear ไม่เคลียร์ ตกนะครับ hard เหมือนกัน นี่มันเหมือนแบบว่าแบบก๊อปก๊อปไปก๊อปมาหรือเปล่าก๊อปด่านไปก๊อปด่านเดิมก๊อปไปก๊อปไปหรือเปล่า ว้าวทีมผม ต่อไปทีมสีฟ้า โหโห ง่าย คือมันก็มันมีท่าไง ไม่ใช่ท่า ไม่ใช่ท่าตรงนี้นะ หมายถึงท่า มันจะมี ถ้าเกิดไปเล่นแล้วมันจะมีท่า ต่อไป ตาผมเถอะ ตาผม ผมไม่เคยเล่นเลย ตาผมเถอะ เย้ หุย หุย ไม่ทำ จะบอกว่าผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่ผิดหวังจนได้ ผิดหวังมาก ตัวเองทำไม่ได้ ผิดหวัง เพื่อน โอ้โอเคดีที่มันเป็น จริง เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ตรงกลางที่เพื่อนทำให้แพ้ เพื่อน เดี๋ยวทีมนั้นมันก็ชนะหรอก จงแพ้รอบนี้ จงแพ้ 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 นี่ไง hard jump ด่านเดิมเหรอ เฮ้ย มันก๊อปไปอีกแล้วอ่ะ มันก๊อป ก๊อปปี้ ตกทั้งทีม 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 เมื่อกี้ มันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ แล้วกำแพงมาปุ๊บ หายหมด หายหมดไม่เหลือ ไม่เหลือ เจหนึ่ง โซโล่ ฟ้าไปก่อน easy โอ้โห easy มาก easy โคตร ช่องใหญ่อยู่นะเนี่ย โอเค ดียังอยู่ ไม่รู้จะไปเชียร์ทีมนู้นทำไมเนาะทีม เชียร์ทีมตัวเองดีกว่า แล้วผมก็หน้าหาย ไม่มีหน้า เพื่อน ง่ายอยู่ เพื่อนต้องทำไม่ได้ มันง่ายมาก มันง่าย สีแดงสู้สู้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 สีแดงโอ้ยเจ็บคอ สุกี้ เป็นไรไหม ฮะ รอดได้ไง เฮ้ยรอดได้ไง เฮ้ย ต่อไปตาใคร โอเค ไม่ใช่ตาผม โอเคที่เดิม เป็นแมปเดิม ด่านเดิม โอเคเพื่อนไม่ทำให้ผิดหวัง รอบนี้ สีแดงจงชนะ จงชนะ เอา เอามัน hard เหรอ hard ยังไง ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เห็นชุดเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ผมนึกว่าผมทีมสีแดงอยู่ ตอนฮะ super easy โอ้โหง่ายเกิน จริง ยังไงทีมเราก็ ไม่ใช่คนละทีม โอ้ยนี่ผมแบบเข้าใจผิดมาตั้งนาน เออ ทีมสีแดงมาเหยียบหัวผมทำไมเดี๋ยว เฮ้ย นี่มันลองรถกันนี่นะ หาจริง ผมว่าต้องแพ้อะ นั่น ทีมเรา น่าจะทำไม่ได้เพราะมันเพราะมันต้องน่าจะเป็นด่านเดิม คือหลายคนนี่คือแบบ ต้องแบบต่างคนต้องแบบซื่อสัตย์อะ ต้องซื่อสัตย์อะ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ถ้าเกิดผมลอยไปแล้วก็ โอ้ game over เดี๋ยวเล่นชนะไปนะ คราวนี้ทีมเราต้องชนะ มาซื้ออุปกรณ์ที่ไหนได้ไหม เนี่ยมีอันนี้อยู่คะแนน คะแนน ลืมหาว่าผมเลย เฮ้ย easy super easy นี่มัน super easy นี่นะ เฮ้ย ไหนไหน ไม่มา อ๋อมันต้องเป็นอันนี้แล้วคือปัญหาคือเมื่อกี้ ผมทำท่าแบบกระโดดนอนผ่านด้วย ผิดท่ายังผ่าน โอ้ ผิดท่ายังผ่าน แล้วใครอ่ะ ฮะ ทีมใครเมื่อกี้ ทีมสีฟ้าใช่ไหม อ่ะ สีแดงเหรอเมื่อกี้ โอ้ ยากมากเลยเพราะมันหมุน กวาด กำแพงบอกว่า จงตกน้ำไปฝึกหัดว่ายน้ำบ้าง Impossible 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 จริง Impossible เป็นแบบยากแบบว่า impossible ต่อไป โห super easy มี anvil อยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันเหมือนมี anvil อยู่เวลามันก็แบบทับปะเอาแล้วเพื่อนเข้าไปได้ไงอ่ะ เพื่อนเล่นรอบที่แล้วไม่ใช่หรอ ทำไมทำไมส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหน้ากัน หน้าหายหรอ ไงนี่ก็ไม่มีหน้า ต่อไป เป็นทีม เพื่อนขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย เพื่อนออกอ่ะ เฮ้ย ไม่ตกน้ำผมขึ้นมาใหม่ สีฟ้า ผมว่าน่าจะเสมอแหละ โอเค อ่า ระดับปานกลาง โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง งูกริ๊งกุ๊กกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ โอเค เป็น game over เบิร์ดเจอ ก็คือ ก็คือเท่ากัน